สวัสดีครับ มือใหม่เลี้ยงหนูนาคลิปที่2นะครับ <laughs> คลิปแรกนั้นจะเป็นคลิปที่ หนูกินอาหารหมดแล้ว แล้วก็ลกเนาะฟางเฟิงเข้าไปอุดอยู่ในรู ท่อ ก็เลยนำท่อพอคลิปนี้ก็เลย ทำความสะอาดนะครับ นะล้างพื้นด้วยน้ำหมักมูลไส้เดือนนะผสมน้ำนิดนึง ก็นำฟางที่เขากินแล้วออกนะที่กัดมูลปุย รวมทั้ง ข้าวโพดที่เหลือแต่แกน แล้วก็นำท่อออกหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับหนูเขาจะไปรวมอยู่ ในท่อซ้ายมืออัดกันอยู่นั้นละ3ตัวผมว่ามันอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะ เวลาเราไปถูกมันจะร้องอุ๊ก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 3ตัวเลย แล้วเวลามันจะออกลูกมันจะออกยังไงล่ะเนี่ย ไอ้ท่อซ้ายข้อขวานี่ไม่มีเลยนะครับอีกท่อหนึ่งผมนำออกแล้ว ก็คงต้องดูต่อไป เห็นไหมครับ นี่คือมือใหม่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย ไม่ได้ดู YouTube ไม่ได้ถามใคร ไปดูเข้ามาแล้วก็เลี้ยงเนาะ ไม่ไหวก็ปล่อยนะครับ ไม่ไหวก็ปล่อยลงทุ่งนาแล้วกลับมากินไส้เดือนก็เรียบร้อยอีกวนวัฏจักรชีวิตของหนู นะ กินดีนะครับรับฟังอยู่นะครับรับฟัง ก็จะเข้าดูอยู่นะครับเข้าดูหลายๆท่านที่เลี้ยง ประสบผลสำเร็จเนาะก็ไปดูมาหลายที่ แต่บางท่านก็จะเทพื้นเนาะ ผมไปดูบางท่านก็ไม่ได้เทพื้น แต่จะแห้งสนิทนะวิธีการ แล้วหนูก็จะไม่กลัว แต่หนูนี้จะกลัวมากครับ เนี่ยผมเอาฟางมาเนี่ยผมไปหรือว่าเราใช้แผ่นนี้ ปิดแล้วครับมันดังหรือเปล่ามันทำให้เราตกใจ ผมเป็นส่วนมากก็จะเป็นกระเบื้องแผ่นเรียบเนาะอันนี้ผมใช้ อะไรอะเขาเรียก นี่ชีสนึงนี่ นะน่าจะมีส่วน คงจะต้องไปหามาแหละเนาะซื้อมาสักแผ่น ทำเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาหน่อย อยากจะทำอ่ะเนาะ เนี่ยแถวนี้ว่าจะลงหนูทั้งหมดนะครับเนี่ยลกๆนี่แหละ อันนี้ลงไว้แล้ว ตอนนี้ท่อเธอก็เต็มหมดเป็นร้อยพลมั้งตอนนี้ ที่น้องๆก็มาช่วยขนขึ้นเมื่อวันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อยู่บ้านสั้นไปรัดอยู่ไหนยังไม่ขนมาเลย เนาะ แต่มัน เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา แต่ผมว่าเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยดีที่สุดเลย <laughs> ง่ายที่สุดในโลกเลี้ยงไส้เดือนอย่างอื่นเนี่ยโอ้โห ต้องใช้ความสามารถพอสมควร สวัสดีครับ